สวัสดีครับ <laughs> นานเลยไม่ได้ลงคลิป วันนี้ออกมาดูมิมใกล้ๆบ้านครับผม ที่เดียวที่ผมมาตีคนเดียวที่ว่าได้ไปหลายลังอยู่นะครับผมแต่วันนี้ยังไม่เจอมากับเจ้าตัวเล็กเนี่ยครับผม
สวัสดีครับ
แล้วอากาศครึ้มครับผมฝนตกทุกวันนะครับ เลยมาดูว่ามีน้ำเปล่านะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับผมไม่ได้ออกเลย แล้วก็อีกอย่าง
ฝนตก
ตาเจ้าตัวเล็กเขาเสียด้วย มัวไปทำงานศพอะไรประมาณนั้นครับผม นี่บวชรอบสองไหน ดูดิ <laughs> หัวเหม่ง <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผมว่าจะมี
พ่อไปไม่ทันแล้ว
เจอกันไหม นะครับ ลองมาดูไปครับ โอ้โหอากาศครึ้มครับผม ฝนจริง ๆ ครับผม ไปครับ โอ้เดินมาสักเกือบ2 โลทั้งมั้งเนี่ยครับผม แล้วก็กลับนะครับแงะไม่เห็น <laughs> อีตอนไปไม่เห็นกัน อีตอนกลับเห็นอ่ะเจ้าตัวเล็กเกียมอาวุธ
คบเพลิงอาวุธ
นะครับผมไม่เยอะเหมือนตอนที่ครั้งแรกเลยสงสัยจะย้ายอ่ะให้เจ้าตัวเล็กตี
คมแต่กะ ไปชักหน่อยครับ เดี๋ยว
ส
จะบุกลุกรัง
งสัยจะย้ายลงล่างครับผม ล่างไปอีกหน่อย แต่ยังลุยไม่ได้ เพราะว่ามันมีน้ำนะครับผม ต้องหน้าแล้งเลยโหที่ผมมาตีมันเยอะอะที่ว่ามาคนเดียวครับผมคลิปก่อนนู้นอะที่ว่าได้สวยๆไปเลยอะใหญ่ ๆ ด้วยนะครับผมไปดูมิมนะครับผมหลังไม่โตนะครับ เนี่ยโอ้โหแก่อีกแล้วมั้งหมอ <laughs> นู่นครับผมข้างในนู่นน่ะนั่นน่ะเนี่ยครับผม
หัวน้ำใหญ่
ไม่ใช่มิมใหม่ด้วย เป็นมิมเก่า รุ่นที่ผมมาต้องใส่ไม่เห็น มองไม่เห็น เราก็รู้ว่า
ก็พ่อไม่ได้เดินอย่างเงี้ย
จะมาย้ายนะครับ ที่ตีไปย้ายหมดเลย หรือย้ายหรือเขามาซ้ำเราก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่ได้มาต้อง 2 อาทิตย์แล้วอ่ะ
โหจะล้างแล้วอ่ะ
มีน้ำไหมหนูเขามีเอาน้ำอย่างเดียว ล้างพลาดด้วย
มันไม่มีน้ำเลย
โอ้ยปิดตา ปิดตาหรือตาเราฝาด ปิดฮะอ๋อปิดตาปิดตา นู่นครับผม เริ่มจะเจาะดูดทำท่าจะฟอ
นั่น
โอ้ไม่เอาอะหนู
มีน้ำ
มีหน่อยเดียว เนี่ยกล้องซูมเห็นเลยเนี่ย ปล่อยเลยเดี๋ยวมาเอา วันที่ฝนตกไม่ตก ไปปล่อย
เอาล้างพาดดิ
บอกน้ำมันหน่อยเดียวหมอ
อยากจะกินนะดิ
ไปหาใหม่ ไม่มีน้ำไม่มีน้ำดูดเดี๋ยวเรามาเอาทีหลังให้มีน้ำก่อน เดี๋ยวมันก็เจอใหม่ เนี่ยเห็นไหมดูดไปเยอะเลยไป
นะด้วย
น้ำไม่มี
โอ้ กลับเถอะ
ไปเดี๋ยวไปดูใหม่ จะกินก็เอานู่นจะเอาหัวน้ำกินหน่อยนึง เนี่ยหัวน้ำมีแค่นี้ครับผมเลยไม่เอากะปล่อยไว้มัน มา
เราก็ได้ให้มันสร้างหัวน้ำใหม่ไง
รอฝนไม่มีเดี๋ยวมันก็ มา ทำใหม่ครับผม ไม่ใช่ทำใหม่มันก็เจิมรังใหม่แล้วก็ใส่หัวน้ำใหม่ อ่ะตัดข้างบนมาหน่อยนึง ถ้าหนูจะกินน่ะ ก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดอ้าวไปตัดรังทำไมแล้วบอกให้ปาดข้างบนนี่
ปาดยังไงอะ
กหนูก็เอาไกลๆเลยเอามือเนี่ยกวาดตัวออกแล้วจะกินตรงไหนมันก็ตัดออกไปเนี่ย ตัดไปเนี่ยจะไปตัด โคนลงมาทำไมเล่า ฮะ โหน้ำใส่แนวเลยเอากินเอาหล่นหมดเลย
เฮ้ย เน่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 
<laughs> อ่ะโหดูน้ำเนี่ยแค่ตัวเล็กปาด
เน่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 
เนี่ย หวานไหม <laughs> เนี่ยหน่อยเอาไว้
เถอะเถอะ
อ่ะพอปล่อย
เถอะ
เอาแค่นี้แน่ ไว้เขากินมั่งเดี๋ยวเขาได้มาใส่ไหม ดูเฮ้ยไปเขย่าทำไม ปลาร้านั้นให้กินไม่อยากกินปลาร้านี้จะมากินโหเนี่ยกินสดๆ <laughs> ทำไปได้เนาะนั่น
อร่อยวะ
หมดแล้วหนูเอาไว้เขามั่งดิโอ้โห ไป หาใหม่อะไร ไป โอ้โห เล่นอยู่ได้เอาไป
แสบคอเลยครับ
ไปลองไปดูใหม่ดิครับผม มันจะมีเหมือนกันอย่างนี้ไหม อ่ะก็ ผลสรุปว่า นะครับถึงรถแล้ว แล้วก็ได้เต็มตะกร้าเลยนี่ครับผม <laughs> ฟืนครับ ก็
แจ๋วเลยอะ
ผมชอบ หุงข้าวแบบไฟฟืนเนาะ หม้อกระทะนี่ดำดูไม่ได้ <laughs> ก็ชีวิตแบบบ้านๆคนไม่ได้รวยจนเป็นคนจน
ประมาณ 10 โลอะ
อันเนี้ยไอ้เจ้าตัวเล็ก
ประมาณ10 โลอะ
<laughs> ชิมน้ำหวานมีไปหลัง
เนี่ย
ก็ผลสรุปว่าเจอลังเดียวเนาะนู่นเกียมมาอย่างดีทิ้งไปแล้วนะครับผมใบตองนะครับ
ไม่ต้องมันลงไม่ได้มันแตกหมดเลยอะ
<laughs> ดูสิครับผม
ก็เลยไปนอนเลยเลยนะ
ไม่ได้มิมก็เนี่ยครับผมเอาฟืนซะเลย
ของดีไม่โทษใคร
เมื่อกี้หนูกินน้ำหวานมิมเป็นไงบ้าง
หวานหอมชื่นใจ
<laughs> หัวล้าน นะครับบวชให้ ตาใช่ไหม
เดี๋ยวหนูให้ตาหนูมาหลอกแกเลยนะว่าหนูหัวล้านอ่ะ ใครว่าหนู
<laughs> เอาหัวเหม่งอ่ะ กล้องมัวครับเดี๋ยวแป๊บครับผม ฝากอะไรลูก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด
ติด
ตามกดกระดิ่ง
เนี่ย แล้วมันดังไง
ติ๊งติ๊ง
<laughs> ไปครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากเจอมิมรังเดียวแล้วแค่เจ้าตัวเล็กชิมในคอนบนคอนเลยเนาะผมก็ไม่ได้เอารังมา
อยากจะกัดตัว
ก็ ไม่ใช่ว่าเสแสร้งว่าเอ้ยตัดคลิปไปแล้วแล้ว
ปาก
เอารังไปกินกันหรือเปล่าไม่ได้เอามาเลยครับผมก็ปล่อยไว้รอให้มันมีน้ำนะครับน้ำมาเยอะฝนมันลงตลอดนะครับผมฝนตกกี่วันแล้วนะลูก
4-5 วัน 10 วันแล้ว
อ่ะไปครับผม
หัว
อ่ะ
ล้าน สวัสดีผมครับ สวัสดีครับ
<laughs> เห็นไหมยังอายกล้องอยู่เลย
หัวล้า
<coughs> โอ้ย
น หัวล้าน
ไปครับผมสวัสดีครับ
นี่ต้องตบดังๆนี่
ไอเลย ขับไว้ตัวเล็กไอเลยครับผมไปครับ